สวัสดีค่ะ ลิตีค่ะ
พลอยค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
จะไปจอร์เจียค่ะ เดี๋ยวเราไป transit ที่อ่า
อิสตันบูลใช่
อิสตันบูลใช่
แล้วเจอกันที่จอร์เจียค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่อิสตันบูลแล้วนะคะกำลังจะมาเปลี่ยนเครื่องนะคะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆแล้วเราต้องไปขึ้น
boarding time ที่ไป Tbilisi ตอนหกโมงสี่สิบห้า
ใช่
ต้องรีบแล้วค่ะไปละ วิ่งวิ่งวิ่ง
ตอนนี้เราก็ถึงที่ Tbilisi แล้วนะคะ กำลังลุ้นอยู่ว่าพี่พลอยลืมเอากล้องมาหรือเปล่า
ลืมค่ะ
สรุปคือ
ร้องไห้
มีหรือเปล่า
ลืมไม่มี
ไม่มีจ้า ใช้กล้องมือถือถ่ายจ้า
อือหือลืมอะไรไม่ลืม ลืมอะไรได้ไงวะ
ตอนนี้เราถึงสนามบิน Tbilisi แล้วนะคะอันนี้เราออกมาข้างหน้าสนามบินแล้ว เดินออกมาก็จะเห็นแบบเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ Exchange แล้วก็มีซื้อซิมด้วย ซึ่งเราเลือกซื้อที่ Beeline นี้นะคะ แล้วก็ Exchange ก็ดู rate เอาเลย ที่เห็นแบบ rate ดีๆ ก็เป็นข้างๆ Beeline นะคะ อันนี้ ที บี ซี Bank อันนี้เลย นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวเราก็จะออกไปขึ้นมินิบัสกัน นี่เจอแล้ว รถบัส number สามเจ็ดนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึง
สถาน
Station Square
Square สถานีรถไฟรถไฟใช่ไหมอ่าเหมือนรวมทุกที่คล้ายๆหมอชิดบ้านเราอะค่ะ
รถไฟใช่เพราะว่า ใช่คือเราอ่ะต้องขึ้นรถไฟนอน
อ่า
เพื่อที่จะไป Mestia คืนนี้
ใช่เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาตั๋วแบบ ticket ไว้ก่อนว่าเราจะกลับประมาณกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่พลาดเนาะ
ใช่เราต้องไปซื้อตั๋วไว้ก่อน
อ่า
เดี๋ยวไปหากันว่าอยู่ตรงไหน
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไปหาที่ฝากกระเป๋าด้วยพลุงพลังมากค่ะตอนนี้
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสามของห้างแล้ว ก็เราจะมาจองรถไฟนอนกัน ซึ่งก็คาดว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้ ซึ่งเมื่อกี้ลองเดินดูดูแล้ว คือเขาว่าต้องมากดคิวตรงนี้ก่อน นี่ กดตรงนี้ก่อน ก็จะมีเลขคิวขึ้น จากนั้นเขาก็จะเรียกไปที่ตามเคาน์เตอร์อะ แล้วก็เข้าไปจองได้เลย ซึ่งเราก็เข้าไปจองกันมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็คือตั๋วที่ได้นะคะ ของคืนนี้
ใช่ จริงๆแนะนำให้ใครที่จองผ่านเอ่อเว็บไซต์มาได้แนะนำให้จอง ticket ผ่านเว็บไซต์มาเพราะว่าถ้ามาหน้างานแบบเราเนี่ยตั๋ว first class ที่เราอยากได้อาจจะเต็มแล้วก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช
เพราะว่าถ้าอย่างมาของเรามันฉุกละหุกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้แค่
่
second class อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปหาที่ฝากกระเป๋า แล้วก็จะไปเดินเที่ยวเล่นแถวนี้เนาะ
ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวไปหาที่ฝากกระเป๋ากันแล้วเดี๋ยวลองดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้ว่าเออมันเป็นยังไง เหมือนคล้ายๆศูนย์รวม การซื้อตั๋วรถอะค่ะ
<laughs> คุณพระ นี่คือทางไป Storage Room จ้า งงมากเลย
อ่ามาออกตรง platform number one นะคะ
เออเนี่ย ออกตรงประตูตรงเนี้ย อย่างเงี้ย
ข้างล่างชั้นขายตั๋วลงมาชั้นหนึ่ง
เออ จากชั้นขายตั๋วก็คือลงมาชั้นหนึ่ง แล้วก็มาออกตรงเป็นเหมือนเป็นข้างๆทางไปโรงแรมอะ
ใช่
ประตูอยู่ติดกับ
ไม่เขียนว่า
เคาน์เตอร์ของโรงแรม
plat platform one
Platform One นะคะ ถึงแล้วจ้า
ราคา storage เยอะมากค่ะ
Finally จากที่เราดูรีวิวมานะคะ เราว่าเขาทำใหม่แหละ ดูดีขึ้นอะจากในรีวิวพันทิปยังไม่ใช่รูปร่างแบบนี้เลย
One box ten lari.
อ๋อ one piece ten lari
ค่ะ การฝากกระเป๋าที่นี่นะคะ ก็คือใช้พาสปอร์ตของหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ใบละ ค่าฝากก็คือใบละ สิบลาลีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นรถไฟใต้ดินกันนะคะ ก็คือมาตรงที่ Station Square ตอนนี้กำลังเปิดรีวิวนะคะ ต้องขอบคุณรีวิวพันทิปของคนนี้มาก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 เลย ถ้าไม่มีอันนี้คือแย่อะ
เนี่ยสัญลักษณ์ M แต่ไม่เห็นมีสัญลักษณ์ M เลย
ไปที่ไหนนะ
อ้าวไม่ใช่ที่นี่เปล่า
เนี่ยแหละ อันนี้แหละ คือก็ M Station ไง
เนาะ
ใช่ใช่
อันนี้มาเขียนว่านัสซาราเดวี subway อ่ะ ก็เดินทางไปดีดู
อ๋อ โอเค ก็บอกให้เขาบอกเขาก็ได้พี่ บอกเขาอะตามเนี้ยว่าจะไปเนี้ย
Excuse me, we want to only two way ไหม Two way.
ช่วยช่วย
Go rally.
พี่ออกไปก่อนดิ ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ก็คือบัตรนะหนึ่งใบมันใช้ได้หลายคน ก็คือซื้อ อ่า เติมเงินที่เคาน์เตอร์ได้เลย แจ้งเจ้าหน้าที่เขาได้เลย ตอนนี้คือไม่มีใครฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องเลยนะคะ สื่อสารกันไม่รู้เรื่องจ้า พี่พลอยเมื่อกี้ไปถามทางว่าไงนะ
เมื่อกี้คือลงรถไฟฟ้า metro ใต้ดินใช่ไหมคะ แล้วอันเนี้ยก็ถามเขาว่าเออจากไอ้ตรง Station Square ไปที่สถานสถานีดีดูไปยังไง เขาก็แบบงงค่ะว่าแบบสถานีดีดูคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อแล้วเขาก็นึกขึ้นได้ดีดูเบ้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะออก
เออ ก็คือมันเป็น D U D E ไงเพื่อน
เสียง ใช่มันอาจจะออกเสียงว่าดีดูดีดู เบ
D U B E เออ D U B E เออ
ดีดูเบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็คือทุกคนอย่าออกเสียงแบบเรานะคะคือดีดูอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> เออต้องดีดูดีดูเบ้นะคะ เมื่อกี้ไปเจอยังไงมาคะรปภทักว่าไงเอ่ย
เออ เมื่อกี้ไปเจอรปภที่รถไฟใต้ดินใช่ป่ะ แล้วเขาก็เห็นเราใส่แมส ซึ่งตรงนั้นน่ะไม่มีใครใส่แมสเลย เขาก็ถามเราว่า เนี่ยมาจากไชน่าหรือเปล่า
เออ
เราก็บอกว่า no no ไม่ใช่จ้า มาจากไทยแลนด์จ้า ก็เลยถามเขาไปว่าแบบรู้จักไทยแลนด์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาบอกว่ารู้จักเว้ย
อืมแต่หน้าก็ได้อยู่นะเออใช่หน้าหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ เขากลัวแบบโคโรนาไวรัสจากเราปะวะ
เออประมาณนั้นโอเค
เรากำลังจะไปกอลีกันนะคะ ก็ไปทั้งหมดสี่คนนะคะ แบบเหมือนแชร์แท็กซี่ไปกับคนอื่นอะ
กลับมาทันไหม
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองกอรินะคะ ก็คือเรามา
บ้านเกิดของ
บ้านเกิดของโจเซฟสตาลิน ซึ่งเป็นใครสักคนหนึ่ง <laughs>
ผู้นำผู้นำสหภาพโซเวียตในสมัยก่อน
เออ เรามาเที่ยวคั่นเวลา
ในยุครุ่งเรือง
ขณะที่แบบรอขึ้นรถไฟนะคะ ซึ่งไกลเหมือนกันเนาะ ประมาณชั่วโมงนึงเนาะ
สองชั่วโมง
น่าจะเกินชั่วโมงอะ แต่ไม่รู้ถึงสองชั่วโมงไหมโอ้ยอากาศเย็นมาก
เหนื่อย
เราพักเบรกกันก่อนนะคะ เนื่องจากเราเหนื่อย <laughs> เจอน้องไก่ด้วย อันนี้ก็เป็นบ้านเมือง นี่อยู่ติดเขา อากาศเย็นมาก ทุกคนตอนนี้เข้ามาอยู่ในรถไฟนอนแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบห้องๆอย่างเงี้ย เปิดไฟตรงไหนนะ
ตรงนี้มั้งจ๊ะ
นี่เปิดไฟตรงนี้
อ๋อได้แล้ว
มันก็จะเป็นห้องแบบเนี้ยทุกคนเนี่ย
อ่า นั่งตรงข้ามกัน ตอนแรกไม่ได้นั่งด้วยกันก็ไปขอเขามาค่ะ
แบบมีสองชั้น
อืมอันนี้คือรถไฟชั้นสองนะคะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีเพื่อนร่วมห้องหรือเปล่า
อืม
<laughs> โอเค
อ่า
สำหรับคืนนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้จ้า
อ่าอ่า
และอันนี้นะคะก็เป็นรถตู้นะคะ เป็นมินิแวนที่เราขึ้นมาจากสถานีรถไฟ ซุกดิกดิกปะ ซุ
ดี
ซุดิกดิกอ่ะ เออ เพื่อที่จะมา Mestia นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ มาถึง Mestia แล้ว อย่างเป็นทางการ ก็อาบน้ำ แต่งตัว ถ่ายวิวที่โรงแรมที่พักเราแล้วก็ตอนนี้ออกมาหาอะไรกินแล้วจ้า
หิวมากเล
หิวมาก
ย
ก็ลองถามเขาดูว่าแถวเนี้ย คือควรจะไปร้านอาหารอะไรบ้างรีสอร์ทอะไรที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คาเฟ่ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่า ดีจริงสมคำล่ำลือหรือเปล่า ควันออกปาก <laughs> คือเมื่อเช้าอ่ะ ใส่กระเป๋ามาแบบ ทรหดอดทนมากค่ะ ไม่ใช่หญิงถือแบบพวกเราน่าจะทำไม่ได้ <laughs> กระเป๋าก็ใบใหญ่มาก แล้วก็ลากมันแบบหิมะอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่า เออลำบากอ่ะ คือคราวหน้าถ้าสมมติได้มีโอกาสมาอีกก็คือ ต้องจ้างรถแท็กซี่แล้วล่ะค่ะ ให้มาส่งที่พักเลย เพราะตอนแรกที่เดินอะคิดว่ามันไม่ไกล ก็คือตาม Google Map ไม่ไกล แต่ว่าไม่คิดว่าการลากบนหิมะจะ ลำบากขนาดนี้
ครั้งแรกในชีวิต เป็นประสบการณ์ที่ควรลองค่ะ สักครั้ง อันนี้เป็นหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์นะคะ
ตามมาค่ะ เดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัด
ซึ่งทัวร์เรานั้นมีกันอยู่สองคนถ้วนจ้า
ใช่จ้า บ้า
เราไม่ได้ดูนะว่าเขาขอบคุณเขาพูดว่าอะไรอะ
Thank you.
ไม่
<laughs>
ไม่ใช่
Спасибо.
อุ้ยวิวนั้นคือแบบ สวยมากอะ เรามาทางนี้เหรอ นี่คือเดินมั่วมากเลยค่ะทุกคน
ก็เขาบอกเนี่ยมันคือใจกลางหรือเปล่า
โอ๊ย ปากแข็ง หนาว
หนาวไหม
สุดๆอะ และนี้นะคะก็คือร้านอาหาร Sunset Restaurant ที่เอ่อเจ้าของที่พักของเราแนะนำมานะคะ
ไกด์ก็บอกว่าที่นี่ราคาถูกกว่า
ค่ะ และเมนูแรกที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะ นั่นก็คือ
Chicken fry in เอ่อ mushroom cream cheese garlic อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เออมันใส่ทั้งน่าจะมีทั้งครีมชีสมีทั้ง garlic เออคือแล้วก็น่าจะมีพวกเห็ดอะไรซุปเห็ดอะไรพวกนี้ด้วย อันนี้ทางร้านเขา recommend มา ทางร้านเขาแนะนำมา
อันนี้คือเมนูที่สองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งมันคืออะไรไม่รู้ คือเราชี้มั่วจ้ะบอกเลย ซึ่งพอกินไปแล้วก็ข้างในมันเป็นเหมือนหมูอ่ะ แล้วก็น่าจะมีชีสอะรสแบบเค็มๆ แต่ถ้ากินกับแป้งก็คือโอเคเข้ากันดี แล้วก็ the last one is
อ้าว the last one
อันนี้จ้า
ว้าว ใหญ่มากพิซซ่า
คือใหญ่มากอะใหญ่กว่าหน้า อันนี้คือพิซซ่า mushroom and vegetable เดี๋ยวไปชิมกันจ้า
มีใส่ชีสเพิ่มด้วยใช่ไหม
ใช่
เออมันก็จะมีชีสชีสนิดนึงอะค่ะทุกคนแล้วก็มีแบบ healthy ไหม ไม่ <laughs> สั่งสั่งเหมือนจะ healthy เหรอเออโอเค
<laughs> มาที่นี่อ่ะ healthy จ้ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปต่อที่ร้านที่สองกันใน Mestia นะคะ
เป็นคาเฟ่นะคะทุกคน
หนาวมากคือหิมะตก
เมื่อกี้กินไม่หมด
<laughs> เมื่อกี้ คือสั่งเยอะเกินไปอ่ะ
take away ค่ะ จริง อันนี้ค่ะ take away กลับนะคะ ไปกินมื้อดึกกัน
มาแล
อ๋อ มันเป็นแบบนี้อะ
้ว อันนี้คือ Georgian green tea
ทำไงเนาะ
โอ้ ก็คือเหมือนเป็นถุงชา ก็ใส่เข้าไปเลย
เฮ้ยมันหลุด มันขาด มันขาดใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่พี่อย่าดึงดิ พี่ต้องใส่ลงไปเลย ใช่ มันเป็นถุงชาจุ่มไป
มันน่าจะขาดหรือเปล่า
<laughs> รอก่อน Wait a minute please. นี่คือ hot milk เนื่องจากมันหนาวมากนะคะ เราก็เลยเลือกที่ร้อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะคะ นี่ซูเปอร์มาร์เก็ต ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอยอินทนนท์นะคะ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเที่ยว แมสเตียยามค่ำคืนนะคะ